สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่ map Anime Ranger X อีกแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็คือว่าเราเนี่ยทำการ จะมาจัดทีมซึ่งเวลาที่ผมให้ไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เวลายังศูนย์เปล่านะผมก็ได้ทำการฟาร์มมาแบบโคตรแน่นนี่แหละครับ ผมก็ฟาร์มมาแบบ full set เลยนะครับ ก็ทีมที่ผมจะมาแนะนำในการลงบอสอีเวนต์ประจำวันนี้นะครับก็จะเป็นทีมประมาณนี้นะครับก็คือจะมีโยริอิจินะครับ damage หลักของเรากีฟีสตัว buff นะครับเป็นตัวธาตุแสงเนาะครับ ให้เราเลือกด้านแสงสว่างมานะ อย่าไปเลือกร่างแบทแมน ตัวต่อมาครับเป็นโจรูโน่นะครับ เป็นนัก stun ของทีมเรานะครับ ก็ตัวต่อมาก็คือโอเมก้าเชลลอนนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่จะทำให้ stat ของตัวละครในทีมเรา damage แรงขึ้น 1.5 เท่านะครับ แล้วก็ตัวต่อมาสเกเลตันไนนะครับ หรือว่าอัศวินโครงกระดูกอันนี้มา buff ให้โยริจินะครับ จะได้ตีแรงๆ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็น Gogeta นะครับ อันนี้มาเป็นตัว support นะครับที่จะทำให้บอสโดน stun แล้วก็รับ damage เพิ่มขึ้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ของสวมใส่ก็ของโยริจิจะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือจะใส่หมวกกางเกง แล้วก็ปีกขีนะครับ แล้วก็ใส่เป็น trident แล้วก็โซจะใส่เป็นโซคิริโตะนะครับ ซึ่งโซอันนี้สามารถหาได้นะครับ โดยการ เปิดกล่องนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็สามารถ craft ได้ด้วยนะครับ ก็จะเน้น stat นะครับให้โยริจิเนี่ยตีไวแล้วก็ติดขีให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ประมาณนี้ ตัวต่อมานะครับเป็นกีฟีดอันนี้ผมจะใส่เป็นของอะไรก็ได้นะครับขอแค่ให้ระยะมันเยอะๆ แล้วก็ส่วนโซนะผมจะใส่เป็นโซลดคอนนะเพราะว่ามันใช้ตังค์เยอะไปหน่อย ตัวต่อมานะครับโจลูโน่ก็จะใส่เป็นของอะไรก็ได้นะครับ ที่เน้นให้มันตีไวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโซนี้ผมจะใช้ Soul of Thundering Fury นะครับ ซึ่งโซเนี้ยมันมีความสามารถนะครับ ก็คือเมื่อตีครบ 3 ครั้งเนี่ยมันจะทำการ stun 0.4 วินะครับ เพื่อ stun บอสนะครับ นี่ตัวต่อมานะครับโอเมก้าลอดนะครับ หรือว่าเชลลอนของเรานั่นเอง ตัวนี้ผมจะเน้นให้มันตีไวๆนะครับ เพราะว่ายิ่งตีไวเราก็ได้ยิ่ง buff มันไวนะครับ ส่วนโซก็ใส่เป็น Soul of Thundering Fury เหมือนเดิมนะครับ เพื่อ stun บอส ตัวต่อมา Skeleton Knight อันนี้ผมจะใส่เป็น Soul Greed นะครับ หรือ Greed นั่นเองเอาไว้เพิ่ม item drop หรือว่าคนดูจะเปลี่ยนเป็น Thunder Fury ก็ได้นะครับ เพื่อ stun บอสได้ดีขึ้น แล้วผมจะใช้อันนี้ให้มัน drop ของเยอะขึ้นนะครับ ก็ตัวต่อมานะครับเป็นGogeta นะครับ อันนี้ก็จะใส่ของมันโยริจิเลยก็คือเน้น cri นะครับ แล้วก็โซ cri เราจะช่วย damage นะครับ ก็ส่วน buff ก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น duplicate นะครับ ก็โยริจิ duplicate อันนี้ต้อง duplicate เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับกีฟีดอันนี้แนะนำให้ใช้0.1 นะครับ แต่ผมงบไม่พอเลยใช้ 0.5 ไป เพิ่มระยะได้เหมือนกันครับ แล้วก็ส่วนจูริโน่ก็ duplicate เหมือนกันนะครับ ให้มัน stun ได้นะครับ มันจะมี 4 ตัว แล้วก็โอเมก้าเชลลอนอันนี้แนะนำให้ใช้0.1 หรือว่า 0.15 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน กัปตัน ไอโครงกระดูกอันนี้นะ เราจะใช้ buff อะไรก็ได้นะครับ ผมใช้ลดเงินเพราะว่าตังค์ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วน Gogeta นี้ก็คนดูสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะใช้ duplicate หรือว่า 0.1 ผมรู้สึกว่า 0.1 จะจบไวกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็เราไปลุยดีกว่านะครับ โหมด Nightmare รอบที่แล้วเราสอน normal ไปไง เพราะว่าทีมเรากากมารอบนี้ผมมาสอน Nightmare แล้วตัดภาพไปตอนที่เราโหลดเสร็จเลยแล้วกันเนาะ เข้ามาในเกมนะครับเราก็จะตั้งเราจะเอาโยริจิกับ Gogeta ไว้2ตัวท้ายนะครับให้มันอัพก่อนไม่งั้นแม่งอัพกีฟีดหมดตูดแน่นะครับ ก็ บอสในโหมด Nightmare เลือดมันจะ 8B นะครับซึ่งเราก็ได้ทำการคำนวณมาแล้วไม่ได้คำนวณหรอก ก็มันจะใช้เวลาจบประมาณ2นาทีนิดๆนะครับหรือว่าถึง3นาทีนะ แต่ถ้า100ทุกตัวก็จะดีหน่อยนะครับโดยวิธีการฟาร์มเวก้าพังดีๆก็ไปนู่นอะ ฟาร์มลิฟ นี่เห็นไหม buff โอเมก้าเชลอนทำการ buff แล้วนะครับ damage ยูริจิตอนนี้เราประมาณ200,000นะครับแล้วก็ตีไวนะครับ 0.5 วิแล้วตีติดคีอีกก็ดู damage ครับพุ่งดูเลข damage ขวาบนก็ได้ดูโอ้โหพุ่งโคตรเยอะพุ่งโคตรเยอะนี่ ก็นี่แหละครับโยริจิแม่งเป็นตัว mythic ที่เก่งกว่าตัว ranger อีก อันนี้เราก็ปล่อยซอยไปได้เลยนะครับซึ่ง buff เราก็ปล่อยให้มันทำการ auto ไปเลยนะครับเพราะว่ามันช่วยกันตีอยู่แล้ว สุดยอดจริงๆทีมเรา กีฟีดก็ช่วย buff ให้เพื่อน ซึ่ง damage มันก็จะไม่ค่อยบวกเยอะเท่าไหร่หรอกผมก็ไม่รู้ว่ากีฟีดมันทำงานยังไงนะครับแต่ผมรู้สึกเหมือนว่าถ้าเรายิ่งอัพตัวมันนะครับมันก็จะยิ่ง buff เพื่อนอย่างเงี้ย3บวก 3,000% 1,600% อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันครับ ก็ใครเข้าใจสามารถบอกผมได้นะครับแล้วก็ยูริเอ้ย โจรุโน่ลิ้นเริ่มพันกันแล้ว ก็โจรุโน่นะครับก็เอามา stun เนาะ ส่วนไอ Skeleton Knight อัศวินโครงกระดูกเราเอามานี่นะครับเอา passive เดียวเลย passive Heaven Dark Rider นะครับที่มันจะทำให้เพื่อนในวงนะครับได้รับ damage เพิ่มขึ้น100,000นะครับเอามา combo กับโยริจินะครับสองตัวนี้ combo กินคู่กันโคตรอร่อยนะครับ ก็กินคู่กันดีๆเด้อ ส่วนเชลลอนนี้ก็แนะนำให้หานะครับก็เพราะว่ามันมีนี่นะครับเมื่อตีครบ มันตี3ครั้งมันจะได้1 stack นะครับเมื่อเราตีครบ7 stack นะครับเอ้ยแค่5 stack นะครับเราก็จะได้ buff คูณ 1.5 นะครับ ให้เพื่อนทุกตัวในระยะคือแม่งของโคตรดีอะ แล้วก็ Gogeta นี่ก็มีความสามารถนะครับที่สามารถ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า dash ก็คือทำให้ enemy ศัตรูมึนงงอันนี้ไม่เข้าใจเท่าไหร่ คือตั้งแต่บอสมานี่ passive มันยาวจนขี้เกียจอ่านแล้ว ก็อัปเดตนะก็จะเป็นอัปเดตของ ไอโลนอะวันไซตามะ นั่นแหละอยากได้โบลอสแค่ตัวเดียวเลยที่เหลือไปไม่เอาละ มานี่นะครับเราก็ใกล้จบแล้วถ้าใครมีคูณ3มันก็จะได้ประมาณ1นาทีครับ หรือของใครดีกว่านี้ stat ปั้นสุดอะโอบวกทุกตัวอย่างเงี้ยมันน่าจะไวกว่านี้นะครับอันนี้ผมใช้เวลาประมาณ2นาที40วินะครับ ไม่มีคูณ3นะครับแต่ผมเห็นช่องอื่นเขามีคูณ2ก็1นาทีผมก็จัดตามเขาแล้วนะแต่ว่ามันก็ได้แค่นี้ครับ มันก็ประมาณนี้ครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่โซหรือว่าเป็นที่ buff ผมว่าน่าจะเป็นที่ buff ด้วยนะครับแล้วใครที่มี buff ดีๆก็สามารถใส่ให้พวก กีฟีดกับ อัศวินโครงกระดูกได้เลยนะครับส่วน Gogeta นี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้เป็น buff คู่หรือว่า buff 0.1 ดีกว่านะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้แหละครับก็ใครมีคอมเมนต์สอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับใต้คลิป ก็ใครที่มีความรู้แนะนำผมด้วยเด้อผมเพิ่งกลับมาเล่น ก็บ๊ายบายคนดูทุกคนครับบ๊ายบายครับจุ๊บ